ได้คนละร้อยแล้ว
ใจดี
เออ
เอาคือว่าขี่แล้วคือเจ้าคือตบมือกัน
จริงๆแล้วเนี่ย
เราให้มาแล้ว100
ให้มาแล้ว
ขอให้คุณพ่อ ที่ให้รางวัลเรามา
ครับ
ขอให้คุณพ่อจงใหญ่ขึ้นและยาวขึ้น
แน่ อะไรอะทะลึ่งอีกแล้ว
ฟังให้จบดิ
คุณประเสริฐคุณประเสริฐ
คุณประเสริฐคุณพ่อประเสริฐจงใหญ่ขึ้นและยาวขึ้นยามหลับตื่นจะได้ตลกอกผวา
ครับ
ขอให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นทีละนิดยามนิทาไอ้ใหญ่ยาวที่ว่า
นี่ คือ
หน้าที่และการงาน
โอ้โห
ลงเลยเนี่ย
ขอให้คุณพ่อประเสริฐแล้วก็คุณแม่เลยนะ
คุณแม่อะไร
คุณแม่
แม่อมพร
คุณแม่อมพรกับคุณพ่อประเสริฐ
ขอ ให้คุณแม่อภรจงหายโศกและโหนกขึ้น
นี่ ทะลึ่งอีกแล้ว
ไม่ทะลึ่งฟังให้จบ
เอาสักทุกเคาะหน่อย
ขอให้คุณแม่อภรจงหายโศกและโหนกขึ้นยามหลับตื่นจะได้ตนกอกผวา
นี่
ขอให้โหนกขึ้นนูนขึ้นทีละนิดยามนิทาไอ้โหนกนูนที่ว่า
คือ
กองเงินและกองทอง
โอ้โห
ดีมากเลยคุณ
สาธุ
คุณแม่อะไรนะ
คุณแม่อมพร
อัมพร
ใครบอกคุณแม่อภร
นั่นน่ะนั่งคุณแม่อมพร
ทำไม
แม่อภรที่ไหนล่ะ
ใครอ่ะ
นั่นอ้ำพัชราภา
โธ่ แหมพอเขาให้รางวัลมันก็ปากหวานนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาให้อีก
อวยพรดีๆ
โวยแล้ว
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวนะครับที่ให้รางวัลทีมงานตลกพวกเรามานะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่แคล้วคลาดและก็ปลอดภัย
ครับผม
สำหรับท่านที่ไม่ได้ให้อะไรเดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันเอาเองนะครับ
ไม่เกี่ยวก็
ร้องสักเพลงดีกว่าโชว์เสียงให้เขาฟังสักเพลงหนึ่ง
เออเอาเพลงดีกว่า
อยากฟังเพลงเก่าๆสักเพลงหนึ่งคุณแต่งตัวได้ฮามากวันนี้
เพลง
ผมอะไรนะ
แต่งตัวฮาผมชอบมาก
ชุดที่ผมเตรียมไว้ออกรายการ
ฝนเดือนหก
ฝนเดือนหกอ่ะ
โชว์เสียงครับเร็วๆนี้กับรายการ
ชิงช้าสวรรค์โอท็อป
นี่ครับช่วยกันตัดสินนะครับท่านผู้เกียรติครับ
ตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสาคร
คนนี้แหละครับผม
ครับผม
ฝนเดือนหกโชว์เสียง
ฟังเพลงเก่าๆด้วยพี่น้อง
เอาหวานๆนะ ฟังไม่พอ
ดนตรีสมบูรณ์แบบมาก
เอาก็ถูกต้องแล้ว
ผมจะร้องได้ไงอ่ะ
เอาทำไมร้องไม่ได้
มันไม่มีเสียงซาวประกอบเพลง
คุณต้องการเสียงอะไร
ผมต้องการเสียงซาวประกอบเพลง
ก็ต้องเป็นนักร้องขึ้นมาทำ
ใครก็ได้ที่ทำเสียงซาวประกอบเพลงตรงแต่ได้แดนแต่ได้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 แดนเนี่ย
ไอ้ไหมไอ้ไหมอยู่ไหมไหมไหม
เออหมาย
ไอ้ไหม ไอ้ไหมเต้นตกคลองไว้อย่างข้างหลัง
มันยังไม่เลิกเต้นอีกเหรอเนี่ย
ไอ้ไหมไหมมาทำเสียงสาวหน่อยไหม ให้ไหมทำ
มันเฮ็ดได้อยู่ดิ
มันเป็นนักร้อง
อ๋อ ไหม
ไหมไหม
เอาไอ้ห่าลงคลองไปแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยนี่ดีกว่ากูมีพระเอก พระเอกนี่
อ๋อเหรอ
มายัง
ใครวะ
โอ้โหมึงไปห่วงเต้นอยู่นะมานี่
โอ้ขยันเต้นไหมไหมมาให้คุณไหมเขาทำเสียงอะไรนะ
กูบอกให้มึงเฮ็ดให้เฮ็ดก้อนค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า
เสียงอะไรนะ
มานี่มานี่
เสียงเศร้า
เดี๋ยวคุณไหมทำหน่อย
นี่คนนี้ จัดหน่อยจัดหน่อยเนาะ
มันช้าเพราะอะไรรู้ไหม พระกินเหล้าฮะ
ไปตบ ไม่ตบหัวนักร้องผมได้ไง
ใครอะไรนะว่าอะไรนะ
ไม่ตบหัวนักร้องผมได้ไงเดี๋ยวก็จูบเลย
นี่ผมถีบไม่บุญแล้วเนี่ยไม่ถีบกับบุญแล้ว เสียงเศร้านะครับ
เสียงเศร้า
ครับ
สบายมาก
ดนตรีครับ
ซ่า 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 ไม่ยังเอ๊ะ
โหเดี๋ยวมาเตะตกเวทีไอ้เหี้ยไม่น่าถามกูอะไร
ช่วยเสียงเศร้า
มึงจะเสียงไง
เสียงเศร้าตัว
เสียงเศร้าในที่นี่มามันโมเมนต์จังซี่
จังไหน
หมายความว่าเสียงกบนะ
โอ้โหเสียงกบ
เพลงนี้ผู้ใดก็หูจัก
เสียงกบว่าเสียงกบมาเสียงเศร้าตัวเสียงเศร้าตัว
เสียงกบเพลงได้อยู่บ่
กบสบายมาก
ได้นะ
ได้
บ่ลืมนะ
ครับ
อ่ะ โอเคครับมาเลยครับอาจารย์ โอ้สุดยอด นี่แหละแบบนี้แหละ
โอ้ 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 โอ้
อย่างเขาเดือนหก กระโต พลังพลังมันก็ร้อง เงืองำระงมไปทั่ว ท้องนา
โอ้โอ้
ไร ท้องนาไม่ดอก
โอ้
น้องเอ๋ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
กระโดดถีบสองตีนแม่งเลย
มันยังเอ๊ะ
กบพอกบแมงห้องม้วนลูกกุย กูจะโซ่เสียงยังไงดิ
ไปคุณไหมเชิญไปกินเหล้าต่อหลังไป
ไปนั่งเศร้า
เดี๋ยวกูทำเอง
ใคร
เดี๋ยวทำเอง
มึงทำได้เหรอ
เอากี่ตัวบอกมาเลย
2-3 ตัว
เดี๋ยวทำเองร้องสง่าสง่าตรงนี้ฟังให้ชัดเอากี่ตัวนะ
2-3 ตัว
เอาดังประมาณไหน
โอ้ยเอาดังให้ไปถึงอำเภอคลองหาด
โอ้โอ้ โอเคเริ่ม
เออ
โอเค
ยังไง
เออ
เออ เออโอ้โห เออ เออ บริษัทไปเช็คที่
เล่นดีมาก
เอาคีย์บอร์ดครับ โอ้โห
อะไรอะอะไร
เชฟนี่เมากัญชาหรือเมาอะไร เมาป่ะเนี่ย
นี่เขายังเหลือตั้งหลายตัวนะก่อนจะส่งเนี่ย กบเพิ่งมาแค่ตัวเดียวนี่ปกติตั้ง 3-4 ตัวไหม
มันต้องส่งเลย
เฮ้ย
แต่แดนแต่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 ไปเลย
ส่งเลยตกลงส่งเลย โอ้โหแถมข้างคกด้วย
เป็นที่ถูกอกถูกใจทีมงาน
ยัง
ทำไมไม่ร้องอ่ะ
ร้องเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
45
No ho
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่งานปีเลยแล้วกันจัดชุดใหญ่เลย
งานปีวันที่ 29
โอ้โห
พบกับพวกเรา